สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำจระเข้ไคแมนงานฟอกนิ่มมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน มีมาให้ชมหลายรุ่นเลย ผลิตมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆทุกแบบทุกใบเข้ามาใหม่ล่าสุด และที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกที่สุดเหมือนเดิม ตัวนี้ค่ะพี่ๆเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่จระเข้ไคแมน ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแอฟริกาใต้ หายากมาก และน้องเอ๋มีแค่ใบเดียวเท่านั้น ทุกรอบพี่ๆค่ะ มาทุกรอบหมดทุกรอบ ตัวนี้ได้รับความนิยมดีมากและไม่ได้มีของตลอด บางเดือนได้แค่ใบเดียว บางที 2-3 เดือนได้แค่ใบ 2 ใบแค่นั้นเองนะคะจระเข้ที่นำเข้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือตัวนี้หัวกะโหลกเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระดูกหลายแถว เป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น คือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยเป็นไคแมน ตัวนี้คือนำเข้าจากแอฟริกาใต้นะ สายพันธุ์นี้คือโดดเด่นรูปร่างหน้าตาเนี่ยโดดเด่นมาก ใบนี้นะคะ กว้างล่าง 16 นิ้ว กว้างบน 17 นิ้ว ใหญ่ สูง 12 นิ้ว หนา 4.5 นิ้ว แน่นอน ถ้าต่างประเทศเป็นแสนค่ะพี่ๆ ใหญ่ขนาดนี้ ราคาที่น้องเอ๋จัดให้ ถ้าพี่ๆเห็นว่าถูกแล้วหาไม่ได้แล้วรอนานเหลือเกินรุ่นนี้พี่รอมานานแล้ว จัดเลย 6,500 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และน้องเอ๋มีของแถมสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์ ของแถมผลิตจากหนังแท้ทุกออเดอร์ทุกชิ้นนะคะพี่ๆคะตัวนี้เป็นกระเป๋ามินิที่ผลิตจากหนังวัวอัดลายจระเข้แถมให้ทุกออเดอร์ ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลย พี่ๆเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วนะคะ ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะ อยากจะสอบถามข้อมูลด้านไหน ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นตัวนี้แล้ว ชอบให้ตัดสินใจเลย เพราะน้องเอ๋มีแค่ใบเดียว กว่าของจะมาอีกนาน พี่ๆดูด้านหน้าให้ชัดๆ ดูด้านหน้าให้ชัดๆ เพราะว่าหัวกะโหลกใหญ่และสวยมาก เห็นไหมคะ ดูด้านหลัง ใบนี้ไม่มีสายสะพาย ถ้าพี่ๆมีสัมภาระเยอะ จุของเยอะ ใบนี้น้องเอ๋แนะนำเลยค่ะ สวยมากและใหญ่มาก หรือพี่ๆจะใช้งานเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดเล็ก ใช้งานเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กก็ได้ ก็สวยนะคะ จุของได้เยอะมากจริงๆ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้ 6,500 บาทเท่านั้น ไม่มีที่ไหนขายถูกเท่านี้แล้ว รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ไซส์ขนาดนี้เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่ม งานจระเข้ฟอกนิ่มคืองานที่ผ่านขั้นตอนในการผลิตนานมากกว่า 3 เดือน ถ้ายิ่งใบใหญ่ๆนี่เกิน 3 เดือนแน่นอนนะคะ แบบไม่ข้ามขั้นตอน ขอย้ำนะคะ แบบไม่ข้ามขั้นตอน ไม่งั้นเนี่ยหนังจะไม่สามารถพับขยำขยี้ปู้ยี่ปู้ยำอย่างนี้ได้ จระเข้ฟอกทั่วๆไปทำไม่ได้นะคะ ใบเดียวให้ตัดสินใจเลยนะคะ พี่ๆขาใบนี้สวยมาก ไปต่อกันที่รุ่นต่อไป ใส่สายสะพายมาหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็น ไคแมนช้อปปิ้ง มาใหม่ล่าสุด จำนวนมีจำกัด ขนาดกำลังดีน้ำหนักเบา หนังสวยแข็งแรงทนทาน ผ่านกรรมวิธีในการผลิตอย่างละเอียดและพิถีพิถันสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดกว้างล่าง 10 นิ้ว กว้างบน 14 นิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ความหนาก้นกระเป๋าอยู่ที่ 5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท 4,900 บาท เป็นราคาที่ถูกมาก พร้อมกับสายสะพายยาว ตัวสายสะพายยาวจะเป็นสายหนังจระเข้ เป็นสายเข็มขัด ปรับระดับได้ รุ่นนี้ไม่ว่าจะสะพายข้างหรือ cross body ก็สวยมาก ใช้งานได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์ คุ้มมากนะคะ ในราคา 4,900 บาท จริงๆ รุ่นนี้ในอดีตน้องเอ๋ขายอยู่ที่ใบละ 8,900 บาท เรื่องจริงค่ะพี่ๆค่ะ เรื่องจริง 8,900 บาทนี่ก็ถือว่าถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้น สีดำน้องเอ๋มี 2 ใบ สีดำมี 2 ใบพี่ๆดูนะคะ สวยทั้งคู่พี่ๆดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นจระเข้ไคแมนนะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแอฟริกาใต้ทั้งหมดนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากจะให้พี่ๆได้ครอบครองและสะสมพี่ๆดูใกล้ๆเลย หัวใหญ่หัวสวยมาก 4,900 บาทถูกมาก กระดงกระดูกโอ้โห สุดยอดดูก้นกระเป๋านะคะ น้ำหนักเบาเนี่ยค่ะ ฟอกนิ่ม งานฟอกนิ่ม ไม่ใช่จระเข้ทุกแบบจะทำได้แบบนี้นะคะ งานจระเข้คัดเกรดนะคะ สายสะพายยาวอยู่ด้านใน สวยมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปสีน้ำตาลมีใบเดียว ต่อไปนะคะ สีน้ำตาลมีใบเดียวเลย ชื่นชอบใบไหนทักมาได้เลย ของไม่ได้มีตลอดนะคะ จระเข้เนี่ยที่เห็นถือที่น้องเอ๋ถืออยู่เนี่ย พี่ๆขา ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีก็ไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้เสกได้เหมือนวัตถุดิบทั่วไปที่เราต้องการจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ ของพวกนี้ไม่ใช่เลย เฉพาะกว่าจะเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ 4-5 ปีแล้ว มันยากกว่าจะได้มา รอนานมากน้องเอ๋ไม่มีสต็อก ต่อให้มีตังก็ไม่มีสต็อกค่ะ ต้องรออย่างเดียวเท่านั้น กว่ามันจะโตต้องรออย่างเดียวเท่านั้น 4,900 บาทคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง พี่ๆลองไปดูบนห้างได้เลย สายพันธุ์แบบนี้ห้างชั้นนำในกรุงเทพ ตามหัวเมืองต่างๆมีแน่นอน ใบหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นบาท ไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นบาทอย่างแน่นอน น้องเอ๋จัดให้พี่ๆพิเศษ 4,900 บาทสีน้ำตาล มีใบเดียวค่ะ ดูความสวยใกล้ๆ ไม่ใช่สวยธรรมดานะคะ แต่สวยมาก เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก้นกระเป๋า สวยมาก งานละเอียด งานคุณภาพ ด้านในซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะมีสายสะพายยาวให้ต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมรุ่นต่อไปนะคะใส่สายสะพายไว้หนึ่งสีต่อไปจะเป็นดัมเบลหนังจระเข้เข้ามาใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาทุกรอบหมดทุกรอบเหมือนกันและไม่ได้มีของตลอดและไม่ได้มีของบ่อยนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้พูดถึงนะเรื่องดีไซน์ที่สวยเรียบหรูนะคะแล้วก็การใช้งาน เรียบง่ายสะดวกสวยและที่สำคัญคือน้องเอ๋ขายไม่แพงสำหรับตัวดัมเบลนะคะจะเป็นงาน2ซิปตัวนี้ขนาดความกว้าง <coughs> ขอนะคะ ตัวนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 11 นิ้ว สูง 8 นิ้ว หนา 5 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 5,200 บาทเท่านั้น พี่ๆค่ะราคาอยู่ที่ 5,200 บาทเท่านั้น น้องเอ๋มีให้พี่ๆชม 2 สีนะคะ ก็คือสีดำและก็สีน้ำตาล เป็นจระเข้ไคแมนค่ะ 5,200 บาท สวยทั้งคู่ สวยสวยทั้ง2สีเลย ทั้งสีดำและสีน้ำตาล พี่ๆจะถือก็สวย พี่ๆจะสะพายก็สวย โดดเด่นแน่นอนกระเป๋าของน้องเอ๋ถือไปมีแต่คนทักมีแต่คนถาม วัตถุดิบเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเห็นปุ๊บรู้ปั๊บ คนที่ซื้อของงานพวกนี้ต่อให้คนที่ไม่ซื้อนะคะ 99.99% ดูออกดูเป็นหมดค่ะพี่ๆค่ะ มันดูง่าย จริงอ่ะให้ดูสีดำ ดูใกล้ๆ นี่หัวกะโหลกเนี่ย ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วพี่ๆค่ะนี่จระเข้ตัวใหญ่มากคือมาแล้วนะ โอ้โห ดูค่ะ ดูแผ่นหลังเห็นไหมกระดูกเต็มแผ่นเต็มผืน และที่สำคัญผิวสัมผัสไม่มีหยาบกระด้างสักนิดเดียว ไม่หยาบกระด้างเลยเพราะว่าเป็นงานฟอกนิ่มก้นกระเป๋าก็เป็นหนังจระเข้นะคะ มี2ช่องซิปใช้งาน <coughs> ใช้งานสะดวก แล้วก็สวยมาก นี่ค่ะซับในผลิตจากหนังวัว หูหิ้วก็เป็นหนัง ซับในเป็นหนังวัว หูหิ้วเป็นหนังจระเข้ใบนี้ 5,200 บาท สวยและเรียบหรูมากเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล ให้ดูใกล้ๆค่ะ หัวกะโหลกเนี่ยถ้าเป็นของไทยเป็นของสายพันธุ์สยามบ้านเรานะคะ หัวกะโหลกก็จะมีตั้งแต่4ปุ่ม5ปุ่ม6ปุ่ม แต่ที่ได้รับความนิยมเป็น6ปุ่ม <coughs> ขออภัยค่ะ อันเนี้ยหัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนของไทยเลย มันจะไม่เหมือนของบ้านเราเลย เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา เขาก็สวยในแบบของเขา 5,200 บาท ถูกมากขนาด 11 นิ้วนะคะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ขนาดกว้าง 11 นิ้ว สูง 8 นิ้ว หนา 5 นิ้ว 5,200 บาท <coughs> ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะ <coughs> ขอไปค่ะ รุ่นต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ชม เป็น Birkin ซิปบนอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมาก งาน Birkin ซิปบนอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมาก เพราะว่าตัวเนี้ย เป็นดีไซน์ที่สาวๆทั่วโลกใฝ่ฝัน แล้วก็อยากที่จะครอบครอง และน้องเอ๋ก็เอาจระเข้นะ มาผลิตให้กับพี่ๆ แล้วก็ขายให้กับในราคาให้ขายให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ ใบนี้ขนาดกว้าง 10.5 นิ้ว สูง 8 นิ้ว หนา 4.5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 5,300 บาทเท่านั้น ถูกมาก พี่ๆขา 5,300 บาท รุ่นนี้นะ เฉพาะรุ่นนี้นะคะ Birkin งานซิปบนตัวนี้จะไม่มีสายสะพายจะเป็นกระเป๋าถือ ใช้งานแบบในลักษณะถือเน้นถือนะคะ 5,300 บาท รับชมสีน้ำตาลได้เลย ดูใกล้ๆ ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยลายสวยคมชัด หัวกะโหลกใหญ่มากอะไหล่งานละเอียดงานประณีต ยันหูหิ้วอย่างนี้เลยนะคะลำตัวด้านหลัง ผิวหนังทุกสัดส่วนถูก คัดอย่างละเมียดละไม ตัวนี้ก้นกระเป๋าเป็นหนังวัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,300 บาท ถูกมากจริงๆ <coughs> ด้านในค่ะ ซับในผลิตจากหนังวัวนะคะ ต่อกันที่สีดำ สีดำค่ะ สวยมาก พี่ๆค่ะสวยมาก สีดำเนี่ยจะเป็นสีที่ไม่ว่าเราจะใส่กับเสื้อผ้าสไตล์ไหน หรือใส่กับเสื้อผ้าสีไหนรับรองว่าดูสวยโดดเด่นและหรูหราและเป็นอมตะมากนะคะ พี่ๆชื่นชอบรุ่นไหนสีไหนแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยน้องเอ๋ยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านและน้องเอ๋ใจดีมากนะคะ ชอบตัวไหนทักมาได้เลยมีแต่สวยๆทั้งนั้น ใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้แล้วคุ้มค่า พี่ๆจะไม่เสียดายตังค์ทีหลังอย่างแน่นอนนะคะ ดูด้านใน สวยมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ